สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับครูปูเบญจมาศเพชรทองนะคะ วันนี้ครูปูจะมาอัดคลิปวิดีโอการสอนวิชาคอมพิวเตอร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เอ๊ะทำไมครูปูจะมาอัดคลิปวิดีโอการสอนนะคะ ค่ะสืบเนื่องจาก วันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาโรงเรียนของเรานะคะได้เปิดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand ก็คือการแจกใบงาน แจกใบความรู้ แจกแบบฝึกหัดให้นักเรียนกลับไปทำที่บ้านอ่ะเมื่อแจกให้ไปทำแล้วพบว่าอะไร พบว่านักเรียนบางส่วนไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แล้วก็ทำไม่ค่อยได้ ทำไม่ค่อยถูกนะคะ คุณครูก็จะมาแก้ปัญหาด้วยการอัดคลิปวิดีโอการสอนนี้เพื่อช่วยให้นักเรียนได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือเรื่องการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นค่ะ สำหรับผลการเรียนรู้นะคะ คือ นักเรียนสามารถออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะคะ โดยใช้ซอฟต์แวร์หรือสื่อ และตรวจหาข้อผิดพลาดและแก้ไขโปรแกรมได้ค่ะ และจุดประสงค์การเรียนรู้ในหน่วยนี้นะคะ นักเรียนต้องทำให้ได้ สาม อย่างนะคะ ก็คือ หนึ่ง นักเรียนนะคะ สามารถอธิบายการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เบื้องต้นได้นะคะ ข้อที่สอง นักเรียนสามารถฝึกปฏิบัติการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เบื้องต้นได้นะคะ และสุดท้ายข้อที่สามนะคะ นักเรียนมีความใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการเขียนโปรแกรมค่ะ นักเรียนคะ ครูจะขอทบทวนเรื่องที่เราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะ ค่ะ ก็คือเรื่องของการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ การทำงานของคอมพิวเตอร์เนี่ยประกอบไปด้วยสามหน่วยนะคะ หน่วยแรกก็คือหน่วยรับเข้า หน่วยที่สองก็คือหน่วยประมวลผลกลาง และหน่วยที่สามก็คือหน่วยส่งออกนะคะ หน่วยรับเข้าเนี่ยทำหน้าที่รับข้อมูลเข้ามานะคะ ผ่านอุปกรณ์เช่นคีย์บอร์ด และก็เมาส์นะคะ เมื่อรับข้อมูลเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะส่งมายังหน่วยประมวลผลกลาง หน่วยประมวลผลกลางก็จะทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลนะคะที่ ซี พี ยู เมื่อประมวลผลข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะส่งมาที่หน่วยส่งออกนะคะ โดยส่งออกผ่านอุปกรณ์อย่างเช่นจอภาพและเครื่องพิมพ์นะคะ นี่ก็คือหลักการทำงานเบื้องต้นของคอมพิวเตอร์นะคะ ทีนี้คอมพิวเตอร์เหล่านี้มันไม่สามารถ คิดสิ่งต่างๆเองได้นะคะ แต่จะจะทำตามสิ่งที่สั่งให้ทำนะคะ หรือทำงานตามโปรแกรมที่นำมาใช้งานนะคะ ซึ่ง โปรแกรมเนี่ยก็จะมีการกำหนดขั้นตอนการทำงานตามที่ผู้เขียนโปรแกรมเนี่ยได้ออกแบบไว้นะคะ ซึ่งขั้นตอนการทำงานเหล่านี้เนี่ยก็จะคล้ายกับขั้นตอนการทำงานของมนุษย์ หากมีข้อผิดพลาดในขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งนะคะ หรือเรียงลำดับผิดไป ก็อาจจะส่งผลให้เกิดข้อผิดพลาดได้ค่ะ ค่ะนักเรียน นักเรียนเห็นภาพนี้หรือยังคะ ถ้านักเรียนเห็นแล้วนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ สังเกตแผนภาพความคิดเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นี้ค่ะ เดี๋ยวครูให้เวลาสักครู่นึงนะคะ ในการสังเกต เชิญนักเรียนสังเกตได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สังเกตแล้วเห็นอะไรบ้างคะ อ่ามาดูพร้อมครูกันเลยนะคะ โปรแกรมคอมพิวเตอร์นี้นะคะ เขามีการเรียงลำดับและจัดลำดับขั้นตอนไว้อย่างชัดเจนนะคะ โดยมีทั้งหมด หก ขั้นตอนอนักเรียนดูตามครูมาเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง อ่ะนะคะ เริ่มต้น ขั้นตอนที่สอง รับค่า สิบ ทางคีย์บอร์ดเข้ามาเก็บใน x ขั้นตอนที่สาม รับค่า ยี่สิบ ทางคีย์บอร์ดเข้ามาเก็บใน y ขั้นตอนที่สี่ นำค่าที่รับเข้ามาคือ x และ y มาบวกกันแล้วเก็บใน z ขั้นตอนที่ห้า นำค่าผลบวกคือ z มาแสดงทางจอภาพ และขั้นตอนที่หก จบนะคะ โดยขั้นตอนทั้งหมดนี้ทั้งหกขั้นตอนนำมาเขียนในรูปแบบของแผนผังการทำงานหรือโฟลว์ชาร์ตได้ดังนี้นะคะ โดยสัญลักษณ์ตัวนี้กับตัวนี้นั่นคือเป็นสัญลักษณ์เริ่มต้นและจบการทำงานค่ะ ส่วนสัญลักษณ์รูปแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้นะคะ ก็คือสัญลักษณ์ของการแสดงคำสั่งในการประมวลผลนะคะ หรือว่าเป็นการกำหนดค่าข้อมูลให้กับตัวแปรค่ะ ค่ะ เมื่อสังเกตแล้วคุณครูมีคำถามถามนักเรียนนะคะโดยคำถามแรกถามว่า การเขียนโปรแกรมดังกล่าว นักเรียนคิดว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ อ่ะครูให้นักเรียนคิดสักครู่หนึ่งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนคิดออกหรือยัง ค่ะ มาเฉลยกันเลยนะคะ สำหรับ การเขียนโปรแกรมดังกล่าวนี้เกี่ยวกับเรื่องของการบวกเลข อ่า นักเรียนสังเกตเลยค่ะ ว่าเป็นการบวกเลขของเลขสองจำนวนก็คือเลขสิบและเลขยี่สิบนะคะ อ่า ต่อไปไปคำถามที่สองกันนะคะ คำถามที่สองครูถามว่านักเรียนคิดว่าการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นี้มีการออกแบบการทำงานในลักษณะใด ติ๊กตอก ติ๊กตอก ให้เวลาคิดนิดนึงค่ะ คิดออกหรือยังคะ อ่ะ ถ้าคิดออกแล้วตอบเหมือนคุณครูหรือเปล่า มาลองดูกันนะคะ ค่ะ สำหรับการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นี้นะคะ มีการออกแบบการทำงานในลักษณะที่มีการทำงานอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ และก็เรียงลำดับตามที่ออกแบบไว้แล้วนะคะ ซึ่งทั้งหมดก็มีอยู่ หก ขั้นตอนนี้เห็นไหมคะ อ่า ตอบได้กันทุกคนใช่ไหมคะ ต่อไปครูมีคำถามต่อไปที่จะถามนักเรียนนะคะ ก็คือถามว่าขั้นตอนการออกแบบดังกล่าว มีกี่ขั้นตอน สังเกตตรงนี้ สังเกตตรงนี้ ตอบได้กันแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ขั้นตอนการออกแบบดังกล่าวนี้มีทั้งหมด หก ขั้นตอนค่ะ คำถามสุดท้ายสำหรับช่วงนี้นะคะ ครูจะถามนักเรียนว่า การออกแบบดังกล่าวมีลักษณะอย่างไร ให้เวลาคิดนิดหนึ่ง คิดออกแล้วใช่ไหมคะ ตอบได้ใช่ไหม อ่า มาดูกัน การออกแบบดังกล่าวมีลักษณะอย่างไร นักเรียนสังเกตตรงนี้เลยค่ะ อ่า การออกแบบดังกล่าวก็จะมีคำสั่งเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นเสร็จ รับค่า สิบ เข้ามา รับค่า สิบ เข้ามาเสร็จ รับค่า ยี่สิบ เข้ามานำค่า สิบ มาบวกกับ ยี่สิบ แสดงผลออกทางจอภาพและจบการทำงานค่ะ ทีนี้นักเรียนก็สามารถตอบได้แล้วใช่ไหมคะว่า การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยหมายถึงอะไร ใช่ไหมคะ อ่า การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็คือเป็นการสร้างลำดับคำสั่งให้คอมพิวเตอร์นั้นทำงานนะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ โดยการเขียนคำสั่งให้โปรแกรมทำงานนั้น สามารถทำได้หลายวิธี โดยผู้เขียนจะต้องคิดหรือเขียนอัลกอริทึมของโปรแกรมที่จะให้ทำงานนะคะ ตามความต้องการก่อน จึงจะใช้เครื่องมือต่างๆ มาช่วยในการเขียนโปรแกรม นักเรียนก็ รู้ความหมายของการเขียนโปรแกรมกันแล้วนะคะ นักเรียนเห็นภาพนี้ไหมคะ อ่า นักเรียนเห็นแล้วคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ลองสังเกตภาพนะคะ แล้ววิเคราะห์การเดินทางของผึ้งนะคะ นี่เจ้าผึ้งตัวน้อยตัวนี้นะคะ ว่าจะไปรับน้ำหวานเนี่ย จะต้อง มีการเขียนโปรแกรมนะคะ ให้ผึ้งเดินทางไปรับน้ำหวาน ได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีบล็อกคำสั่งมาให้นะคะ ให้นักเรียน ดูนะคะ แล้ววิเคราะห์ว่าเราจะนำผึ้ง ไปรับน้ำหวานได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวให้ให้นักเรียนลองดูภาพก่อนนะคะ สักครู่หนึ่งอ่ะให้นักเรียนดูภาพก่อนนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนสังเกตแล้วอ่ะเราลองมานับดูก่อนนะถ้า ผึ้งเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยจะเดินทางไปเก็บน้ำหวาน อ่า ที่แรกนะคะที่มีอยู่จำนวนหนึ่งเนี่ยหนึ่งดอกน้ำหวานหนึ่งดอกที่ที่สอง สองสามดอกอ่า ผึ้งต้องเดินทางไปกี่บล็อกนะคะอ่ะคุณครูคาดเดาก่อนนะคะอ่ะเราคาดเดาก่อนว่า ผึ้งเดินทางบล็อกที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดินทางประมาณห้าครั้งห้าบล็อกมาเนี่ยค่ะถึงจะเก็บน้ำหวานได้นะคะแล้วก็ จะต้องเดินทางขึ้นข้างบนหนึ่งบล็อกแล้วถึงจะเก็บน้ำหวานได้อ่ะทีนี้ครูมีบล็อกคำสั่งนะคะให้ พวกเราดูแล้วก็เรียงลำดับตามบล็อกคำสั่งที่ครูเตรียมมาไว้ให้นะคะ นี่มาแล้วเห็นไหมคะอ่าบล็อกคำสั่ง A รับน้ำหวานบล็อกคำสั่ง B ทำซ้ำสามครั้งนะคะ บล็อกคำสั่ง C เดินไปข้างหน้าบล็อกคำสั่ง D เลี้ยวขวา บล็อกคำสั่ง E ทำซ้ำห้าครั้ง แล้วก็ทำตามคำสั่งที่ให้ทำลงในช่องนี้นะคะ แล้วก็บล็อกคำสั่ง F เมื่อเรียกให้ทำงานอ่ะก่อนจะเริ่มเขียนโปรแกรม นักเรียนคิดว่า จะต้องใช้บล็อกคำสั่งใดเป็นบล็อกคำสั่งแรกคะ ค่ะ บล็อกคำสั่งแรกของเรานะคะ ก็คือ บล็อกคำสั่ง F นะคะ บล็อกคำสั่ง F คือให้ทำอะไรคะ บล็อกคำสั่ง F เมื่อเรียกให้ทำงานอ่าก่อนอื่นนะคะ เราต้องเรียกให้ทำงานก่อนอ่าเรียกทำงานเสร็จ บล็อกคำสั่ง F เป็นลำดับที่หนึ่ง ต่อไปบล็อกคำสั่งอะไรเป็นลำดับที่สองคะ นักเรียนคิดว่าบล็อกคำสั่งอะไร เรานับช่องกันแล้วใช่ไหมคะว่าเมื่อกี้เนี่ยผึ้งต้องเดินทางไปกี่ครั้งถึงจะถึงน้ำหวานอ่ะลองนับใหม่กันอีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต้องเดินทางห้าช่องนะคะ เดินทางห้าช่องถึงจะถึงน้ำหวานนะคะ ทีนี้เราก็มาเลือกบล็อกคำสั่งกันนะคะอ่าเราก็ต้องมาที่บล็อกคำสั่งทำซ้ำห้าครั้ง อ่าทำซ้ำห้าครั้ง ทำซ้ำห้าครั้งเสร็จ ทำอะไรล่ะห้าครั้งเนี่ย ก็คือต้องสั่งให้เดินหน้าอ่าให้ผึ้งเนี่ยเดินหน้าห้าครั้ง บล็อกคำสั่งต่อไปก็จะเป็นบล็อกคำสั่ง C นะคะ เดินหน้าห้าครั้ง เดินหน้าห้าครั้งเสร็จเจอน้ำหวานเนี่ยหนึ่ง เจอน้ำหวานจำนวนหนึ่ง ทำยังไงต่อคะ เราก็ต้องใช้คำสั่งรับน้ำหวานอ่าก็คือบล็อกคำสั่ง A นี่เอง เมื่อรับน้ำหวานเสร็จ น้ำหวานอยู่ตรงไหนอีกคะ นี่น้ำหวานอยู่ตรงนี้อีกสามนะคะ น้ำหวานอยู่ตรงนี้อีกสาม ทำยังไงเอ่ย ทีนี้ พอรับน้ำหวานเสร็จ ต่อไปเราก็ต้องเลี้ยวก่อนอ่าเลี้ยวอะไรเอ่ย ทางนี้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา มาตรงนี้เสร็จอ่าดูแล้วนักเรียนก็คงคิดออกเลยใช่ไหมคะ ก็คือเลี้ยวขวาใช้บล็อกคำสั่งดี เลี้ยวขวาเสร็จเราก็เจอน้ำหวานสามอ่ามีอยู่สามนะคะ ตรงนี้น้ำหวาน ทีนี้พอเลี้ยวขวาเสร็จทำยังไงล่ะคะ เลี้ยวขวาเสร็จเนี่ย เราก็ต้องมาเดินหน้าหนึ่งครั้งก่อนนะคะ เพื่อที่จะมาช่องน้ำหวานช่องนี้ เมื่อเดินหน้าเสร็จทำยังไงต่อคะ อ่า ให้มีน้ำหวานทั้งหมดเท่าไหร่ นักเรียนสังเกตดูก่อนนะคะ มีน้ำหวาน มีน้ำหวานอยู่ทั้งหมดสาม อ่า มีสามอยู่ เราก็ต้องมาเลือกบล็อก B คือทำซ้ำสามครั้ง สั่งให้ทำอะไร ทำซ้ำสามครั้งเนี่ย ก็คือสั่งให้รับน้ำหวานสามครั้ง อ่า เป็นไงคะ ตอนนี้ผึ้งของเราก็ได้เก็บน้ำหวานครบตามจำนวนแล้วใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้นะคะ ก็จะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเจ้าผึ้งเนี่ยไปเก็บน้ำหวานนะคะ ต้องเขียนบล็อกคำสั่งยังไงบ้างนะคะ ก็คือเริ่มแรกเลยลำดับที่หนึ่งคือใช้บล็อกคำสั่ง F นะคะ ก็คือต้องเรียกให้ทำงานก่อนนะคะ เมื่อเรียกให้ทำงาน เรียกทำงานเสร็จลำดับที่สองนะคะ ก็คือใช้บล็อกคำสั่ง E ทำซ้ำห้าครั้ง ทำซ้ำอะไรห้าครั้งก็คือทำซ้ำทำซ้ำคำสั่งเดินหน้านะคะ ก็คือเจ้าผึ้งเนี่ยต้องเดินหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เดินหน้ามาห้าครั้งเสร็จ ต่อไปก็ใช้บล็อกคำสั่ง A ก็คือรับน้ำหวาน เพราะว่าน้ำหวานสถานที่แรกมีอยู่หนึ่งนะคะ อ่ะ เมื่อรับน้ำหวานเสร็จต่อไปน้ำหวานอยู่ตรงนี้เราต้องเลี้ยวขวา อ่ะ เราก็ต้องใช้บล็อกคำสั่ง D ในลำดับที่ห้านะคะ เมื่อเลี้ยวขวาเสร็จเราก็ต้องเดินหน้าไปอีกหนึ่งช่องนะคะ โดยใช้คำสั่ง C นะคะ อยู่ในลำดับที่หก เดินไปข้างหน้า เมื่อเดินไปข้างหน้าเสร็จเจอน้ำหวานแล้วทำยังไง บังเอิญว่าน้ำหวานมีอยู่สามนะคะ มีอยู่สาม เราก็ต้องใช้คำสั่ง B ก่อน ก็คือทำซ้ำสามครั้งทำซ้ำอะไร ทำซ้ำคำสั่ง A ก็คือรับน้ำหวานสามครั้ง อ่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ผึ้งก็ปฏิบัติภารกิจในการรับน้ำหวานเสร็จเรียบร้อย ทีนี้จากที่ได้เรียนรู้ไปแล้ว ครูก็จะมีคำถามถามนักเรียนนะคะ อ่า ครูมีคำถามถามว่า การเขียนโปรแกรมคำสั่งให้ผึ้งเดินทางไปรับน้ำหวานเนี่ย หากวางลำดับการทำงานสลับที่กันนะคะ การทำงานของผึ้งจะเป็นอย่างไร ถ้าเราวางสลับขั้นตอนกัน ขั้นตอนเหล่านี้ค่ะ ถ้าเราวางสลับกัน การทำงานของผึ้งจะเป็นอย่างไร ครูให้นักเรียนคิดสักครู่หนึ่งค่ะ คิดออกหรือยังคะอ่าถ้าเราวางคำสั่งสลับที่กัน นักเรียนคิดว่า ผึ้ง อ่าจะทำงานสำเร็จไหมคะ ไปรับน้ำหวานได้ไหม อ่านักเรียนคงคิดได้แล้วใช่ไหมคะว่าผึ้งก็จะเดินทางไปรับน้ำหวานไม่สำเร็จหากขั้นตอน สลับที่กันนะคะ สรุปนะคะ ความคิดให้อีกครั้งหนึ่งว่าการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั้นนะคะ เป็นการสร้างลำดับ คำสั่งให้คอมพิวเตอร์นั้นทำงานนะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนะคะ โดยการเขียนคำสั่งให้โปรแกรมทำงานนั้นก็สามารถทำได้หลายวิธีนะคะ โดยที่ผู้เขียนก็จะต้องคิดหรือเขียนอัลกอริทึมของโปรแกรมที่จะให้ทำงานตามความต้องการก่อน จึงจะใช้เครื่องมือต่างๆนะคะ มาช่วยในการเขียนโปรแกรม สำหรับ วันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอใหม่กันรอบหน้านะคะ รอบหน้าถ้าสถานการณ์ดีขึ้น นักเรียนสามารถมาเรียนได้ที่โรงเรียนนะคะ รอบหน้าเนี่ยคุณครูก็จะสอนนักเรียนเข้า เว็บโค้ดนะคะ เพื่อที่จะฝึกเขียนโปรแกรมกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝึกทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะ ค่ะ ไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ